สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาว Natchathanan Sakulkrajang นักศึกษาสาขาคอมพิวเตอร์ศึกษา ชั้นปีที่ 2 มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ วิทยาลัยแม่ฮ่องสอนค่ะ วันนี้จะมาแนะนำตัวอย่างการใช้คำสั่ง SQL นะคะ คำสั่ง SQL เป็น SQL นะคะ เป็นภาษาที่ใช้เขียนโปรแกรม เพื่อจัดการกับฐานข้อมูลโดยเฉพาะนะคะ และคำสั่งที่จะมาแนะนำวันนี้ก็คือคำสั่ง DISTINCT ค่ะ คำสั่ง DISTINCT นะคะ เป็นคำสั่งที่ใช้สำหรับการระบุเงื่อนไข การเลือกข้อมูลในตาราง โดยทำการเลือกข้อมูลที่ซ้ำกันมาเพียงแค่ record เดียวค่ะ มาดูรูปแบบคำสั่งนะคะ select distinct column from table name นะคะ select ก็คือจะระบุคอลัมน์ที่ต้องการแสดงผลนะคะ ซึ่งจะมีหลาย ๆ คอลัมน์ก็ได้นะคะ ตั้งแต่ 1 คอลัมน์ขึ้นไปนี่ค่ะ คอลัมน์ที่ 2 คอลัมน์ที่ 3 นะคะ DISTINCT ก็จะเป็น keyword ที่ใช้เพื่อระบุว่าต้องการเฉพาะข้อมูลที่ไม่ซ้ำกันเท่านั้นนะคะ from table name ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อ table นะคะ ค่ะ รูปแบบคำสั่งที่ 1 นะคะ select distinct column from table name ซึ่งเหมือนกับเมื่อกี้ที่ได้อธิบายไปนะคะ เรามาดูรูปแบบคำสั่งที่ 2 ค่ะ select distinct column expression as a list from table นะคะ select ตรงนี้ก็ระบุคอลัมน์ที่ต้องการแสดงผลเช่นกันนะคะส่วน distinct ก็เป็น keyword ที่ใช้เพื่อระบุว่าต้องการเฉพาะข้อมูลที่ไม่ซ้ำกัน expression นะคะ ก็จะให้ระบุ expression ได้นะคะ ก็อย่างเช่น ต้องการระบุว่า sum salt เป็นต้นค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นการระบุชื่อเล่นของคอลัมน์หรือ expression นะคะ ซึ่งจะมีหรือไม่มีก็ได้ค่ะ from table นะคะ ชื่อ table ค่ะ อันนี้เป็นตารางตัวอย่างนะคะ Table Customer ค่ะ ซึ่งเราจะใช้ในการ select ข้อมูลต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างการใช้งานนะคะ ตัวอย่างที่ 1 ค่ะ Select distinct country code from customer ค่ะ ก็คือจะ select คอลัมน์ของ country code นะคะ จาก table ของ customer ค่ะ Output ที่ได้นะคะ จะได้คอลัมน์ country code และได้รหัสที่ไม่ซ้ำกันนะคะ ซึ่งเมื่อย้อนกลับมาดูในตารางของ Customer นะคะ มาดูในคอลัมน์ของ Country Code เราจะเห็นว่าจะมีอยู่ 2 รหัสที่ซ้ำกันนะคะ แต่เมื่อเรา DISTINCT Country Code เข้าไปนะคะ เราก็จะได้ผลลัพธ์ที่ไม่ซ้ำกันค่ะ ตัวอย่างตารางที่ 2 นะคะ ตาราง Store Information ค่ะ มาดูคำสั่งที่ 2 กันนะคะ Select distinct store name from store information นะคะ ก็คือ select คอลัมน์ของ store name นะคะ distinct คอลัมน์ store name ก็คือในคอลัมน์ของ store name นี้เราจะเอาข้อมูลที่ไม่ซ้ำกันนะคะ from table store information ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ จะได้คอลัมน์ของ store name นะคะ จะได้รายชื่อที่ไม่ซ้ำกันนะคะ ซึ่งเมื่อย้อนกลับมาดูในตาราง ที่คอลัมน์ของ store name นะคะ เราจะเห็นว่าจะมีอยู่ 2 ชื่อที่ซ้ำกันนะคะ แต่เมื่อเรา distinct store name เข้าไป เราก็จะได้ข้อมูลที่ไม่ซ้ำกันค่ะ ตัวอย่างตารางข้อมูลที่ 3 นะคะ Table M ค่ะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ Select distinct depno job from M นะคะ นั่นก็คือเราจะ select distinct จากคอลัมน์ของ depno นะคะ ซึ่งตรงนี้จะมีอยู่ 2 คอลัมน์ นั่นก็คือคอลัมน์ job นะคะ จาก table M ค่ะ ผลลัพธ์ที่เราได้เราก็จะได้คอลัมน์ depno กับคอลัมน์ของ job นะคะ แล้วเราจะทำการซึ่งได้ distinct คอลัมน์ของ depno ไว้ ดังนั้น เราก็จะได้ข้อมูลที่ไม่ซ้ำกันนะคะ เช่นกันค่ะ เมื่อเราย้อนกลับมาดูในตาราง ในคอลัมน์ของ depno นะคะ เราจะเห็นว่าจะมีอยู่ 2 รหัสที่ซ้ำกันนะคะ และเมื่อเรา distinct depno นั่นก็คือว่าคอลัมน์ของ depno นี้เราจะเลือกมาเฉพาะข้อมูลที่ไม่ซ้ำกันนะคะ ค่ะ นี่เป็นตัวอย่างการใช้คำสั่งนะคะ ต่อไปเราจะลองเอาคำสั่งนี้ไปลองรันดูเลยนะคะ เราจะรันในโปรแกรมของ XAMPP นะคะ ก่อนอื่นเราต้องรันโปรแกรมก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็เข้าไปที่ localhost นะคะ php myadmin ค่ะ แล้วก็ไปที่ table ของตัวอย่างแรกนะคะ นั่นก็คือ table ของ customer ค่ะ ไปที่ MySQL นะคะ จากนั้นเราก็พิมพ์คำสั่งเข้าไปเลยนะคะ select distinct country code นะคะ from customer ค่ะ จากนั้นคลิกที่ลงมือนะคะ ค่ะ เมื่อเราทำการรันสำเร็จนะคะ เราก็จะได้คอลัมน์ของ country code นะคะ เราจะได้ข้อมูลที่ไม่ซ้ำกันเหมือนกับในตัวอย่างนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปเป็นคำสั่งที่2นะคะ นั่นก็คือคำสั่งจาก Table ของ Store Information นะคะ Select distinct Store Name นะคะ from Store Information ค่ะ จากนั้นคลิกที่ลงมือนะคะ From Store Information นะคะ ค่ะ ลงมือค่ะ ค่ะ เมื่อเราทำการรันสำเร็จนะคะ เราก็จะได้คอลัมน์ของ Store Name แล้วก็ได้รายชื่อที่ไม่ซ้ำกัน เหมือนดังในตัวอย่างนะคะ ต่อไปเป็นตัวอย่างคำสั่งที่ 3 นะคะ นี่คำ table ของ M นะคะ select distinct dep no ค่ะ Job นะคะ from M จากนั้นคลิกที่ลงมือนะคะ ค่ะ เราจะได้คอลัมน์ของ depno แล้วก็ job นะคะ ซึ่งจะเหมือนกับในตัวอย่างนะคะ เนื่องว่าได้3รายชื่อนะคะ ค่ะ เหมือนกับในตัวอย่าง แต่ว่าเราจะเห็นว่าในตัวอย่างนี้จะเรียงจากน้อยมาหามากนะคะ ถ้าเราต้องการให้ข้อมูลเรียงจากน้อยไปมาก เราอาจจะเพิ่มคำสั่ง order by เข้าไปนะคะ ลองดูค่ะ Select distinct depno job นะคะ from m order by ค่ะ เราจะ order by depno นะคะ ค่ะ เราก็จะได้ข้อมูลที่เรียงจากน้อยมาหามากนะคะ เรียงตามคอลัมน์ของ depno ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นตัวอย่างการใช้คำสั่ง DISTINCT นะคะ ซึ่งเป็นคำสั่งที่ง่ายนะคะ แล้วก็ฝึกทำได้ค่ะ ค่ะ ดิฉันก็ขอจบการแนะนำตัวอย่างนะคะ การใช้คำสั่ง DISTINCT เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ